สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ ปี 2022 เป็น All New D-Max คันนี้เลยค่ะ เครื่อง 1.9 นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว F รถสภาพสวยสภาพเลี่ยมสภาพป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ อยากจะบอกว่าปีขึ้นปี 2022 มานะคะ คุณลูกค้ารถกระจังหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นรถสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้มาค่ะ เรามาดูด้านหน้าตัวรถกันเลย ด้านหน้าตัวรถนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตรงสัญลักษณ์นะคะของ Isuzu นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมให้คุณลูกค้านะคะ ตรงนี้มันเหมือนว่าถ้าเป็นปี 2020 แบบมันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปี 2022 นะคะ ตัวรถก็เลยจะแตกต่างนะคะ แต่อยากจะบอกว่าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แถมได้ปี 2022 เลยค่ะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ จัดทรงลงล้อมาแล้วนะคะ เอาใจวัยรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้รถสวยมากค่ะ คันนี้นะคะเป็นสเปคแคปนะคะ มาค่ะเรามาดู ด้านข้างตัวรถกันเลย คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์สเปคแคปจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ อยากจะบอกว่าสวยมากแพะพร้อมลงแม็กให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะมีแม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ไฟดวงที่ 5 นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันเลยนะคะ แถมราคาไม่แรงด้วย แล้วคุณลูกค้าได้ปี 2022 เลยนะคะสำหรับคันนี้ มาค่ะ เรามาดูด้านในตัวรถกันเลย ด้านในตัวรถนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ คุณลูกค้า ก็จะเป็น ตอนตรงระบบพวกกระจกหรือว่าอะไรนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้า ก็จะเป็น 6 เกียร์นะคะสำหรับคันนี้ 6 เกียร์ แล้วก็นี่นะคะถุงถึงก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ อยากจะบอกว่ารถสภาพเยี่ยมมากนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่าไมล์วิ่งน้อยมาก แค่ 7,513 กิโลนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ ทุกๆอาชีพนะคะ สามารถออกรถกับเต็นท์เราได้นะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพเกษตรกรรับเหมาก่อสร้าง หรือว่า พนักงานบริษัทแล้วก็ค้าขายนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเต็นท์เราได้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะก็คือเบื้องต้นนะคะคันนี้นะคะ เอกสารดีนะคะฟรีดาวน์ให้คุณลูกค้านะคะ พร้อมขับฟรี 45 วันให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เรามาชมราคาตัวรถคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็น Isuzu All New Space Cab นะคะ ปี 2022 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 525,000 บาทค่ะ อยากจะบอกว่า เป็นรถที่สวยอีกหนึ่งคันของเต็นท์เราเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาแถมไมล์ 7,000 โลนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ เต็นท์เรานะคะจะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาจากทางท่าเรือนะคะ ก็จะเป็น เลยโรงพักมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์เราแล้วนะคะ ออกรถง่ายนะคะ ได้รถจริงนะคะ มาหาเราได้ที่ทรงพลรวมยนต์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากสอบถาม นะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0984189546 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพามาอัปเดตตัวรถให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะ